นะคะย่าก็ภูมิใจว่าได้ถ่ายทอดวิชานี้ให้ท่าน ย่ามาสอนให้รู้ มาทำให้คุณดู มาอยู่ให้คุณเห็น คุณเคยเห็นไหมคนแก่อายุ 88 จะ 89 เดินรอบสระ ที่มีความยาวเนี่ยทั้งหมด เท่าไหร่ นะคะ ยังเดินได้อย่างสบาย ดูแลตัวเองได้มีตนเองเป็นที่พึ่งได้ ย่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่คุณจะกัดฟันจบไปแล้วอย่าทิ้งค่ะนะคะ คนที่ทิ้งนี่คือบุญไม่ถึง ใหม่ๆเนี่ยก็คงจะกระตือรือร้นแหละ รักษาตัวเองทำอุ้ยสนุกสนานเที่ยวรักษาใครหายพักเดียว พอไปได้อะไรดีๆก็ทิ้งเสีย น่าย่าเสียดาย
ก็ขอบคุณนะครับก็คงต้องรับเนาะเพราะเป็นเหมือนงานกุศลงานบุญงานอะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับท่านสมาชิกทุกท่าน ก็คงจะทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายนะครับผมอยู่ระยองบีชนะฮะหาดแม่ลำพึง ก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือด้วยนะฮะ ก็ ท่านเลือกมาแล้ว3ท่านก็คง ให้ท่านต่อไปนะครับเดี๋ยวคงจะทำหน้าที่เต็มที่นะครับ
คุณย่าเยาวเรศบุญนาคนะคะแล้วก็ ขอบพระคุณไปยังมาสเตอร์ทุกท่านนะคะ แล้วก็คุณพิสมัยที่ให้โอกาสดีๆกับพวกเราดิฉันชื่อชยุตาฮิรันศรีธำรงค่ะเป็นผู้บริหารบริษัทชยุตาทราเวลและโกดากอนทัวร์นะคะเรามีกิจการเรือท่องเที่ยวขนาดใหญ่ที่เกาะเสม็ด แล้วก็มีร้านอาหารในเครือของโขงชัยกรุ๊ปที่พักด้วยค่ะ ก็มีโอกาสก็อาจจะเรียนเชิญนะคะพี่ๆในรุ่นไปกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรก็ถามกันเลยครับ ถามก่อนได้เลย
ค่ะกราบเรียนคุณย่านะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านพี่พิสมัยนะคะแล้วก็สมาชิกทุกคนค่ะชื่อพี่กุลกิติพลนะคะหรือพี่แมวจากมีสุขฟาร์มนะคะก็ก่อนเป็นมีสุขฟาร์มก็มาจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรผลิตไม้กฤษณานะคะก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันดูแลแล้วเราก็เข้าในระบบเกี่ยวว่าอาหารเป็นยาการรักษาร่างกายด้วยแบบสุขภาพกินธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติทุกอย่างธรรมชาติเพื่อช่วยทำให้ รักษาสุขภาพเราทุกคนจะได้ไม่ต้องไปหาหมอกันนะคะมีอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วเนี่ย